เราอยู่ในเกมมือถือบริหารจัดการฟาร์มนะครับ เกมของค่ายนี้เนี่ยจะไม่มีเสียงนะ แล้วก็ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับ ตั้งชื่อฟาร์มเราก่อน อันนี้ตัวเกมก็จะเลือกฟาร์มในประเทศไทยกับเรานะครับ เราก็เลือกว่าจะบริหารที่จังหวัดไหนเนาะ ผมจะทำฟาร์มที่เชียงรายนะครับ แล้วก็เลือกจะเป็นน้ำมันคาโนล่าหรือว่าข้าวสาลี เวลาสุกเนี่ยใช้เวลา สาม ชั่วโมงเนาะ ข้าวสาลีเนี่ยใช้ สี่ ชั่วโมงนะครับ การให้คะแนนไม่ได้ต่างกันมากเนาะ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะเป็นคาโนล่าแล้วกัน แล้วก็เลือกเครื่องมือเก็บเกี่ยวใช่ไหม เอาเป็นฝั่งซ้ายแล้วกัน ดูค่ามันจะใช้น้อยกว่านะครับ แล้วก็แรงม้าเยอะกว่านะ เก็บเกี่ยวได้เลยใช่ไหม โอเค นี้เขาสอนเล่นกันก่อนนะครับ ถ้าใครที่เล่นเกมของค่ายนี้มาก่อนเนี่ยอาจจะเล่นไม่ยากเนาะ แต่ถ้าใครที่เพิ่งมาเล่นนะครับ ตัวเกมมันจะเป็นแนวตั้งแล้วก็ให้เราบริหารจัดการนะครับ ไม่ใช่เล่นเองนะ จากนั้นเราก็ไถ ตอนนี้เราไม่มีรถแท็กเตอร์สำหรับไถใช่ไหม โอเค ตัวเกมให้เราซื้อแค่คันแรกนะครับ เสียดายเนาะ น่าจะมีแบรนด์ที่ขายในไทยนะครับ ไหนๆเราก็ได้เล่นในประเทศไทยแล้วน่าจะเป็นพวกแบรนด์ที่ขายในไทยนะครับ จากนั้นก็หว่านเมล็ด เดี๋ยวต้องซื้อเครื่องมือหว่านก่อนนะครับ ตรงนี้คือการขยายพื้นที่ใช่ไหม ซื้อที่ดินเพิ่มนะครับ ตรงนี้จะเป็น quest นะครับ เป็นรายการงานให้เราทำ ให้เราไปเยี่ยมชมบอร์ดอยู่ตรงไหน อันนี้จะเป็นการซื้อนะครับ การเติมเงิน อันนี้เป็นรางวัลลงทะเบียนล่วงหน้า โอเค เก็บเกี่ยวได้ ตรงโรงนาเนี่ยมี อันนี้น่าจะเป็นรถที่เรามีนะครับ ตัวแทนจำหน่ายน่าจะเป็นการซื้อพวกรถนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างๆ ไม่ได้มียี่ห้อญี่ปุ่นนะ อ่ะ เรากดขายพืชผลไป เขาบอกว่าค่าพืชผลเนี่ยขึ้นอยู่กับความต้องการและราคาอาจเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนาะ ให้เราดูตลาดก่อนนะครับ ถ้าตลาดมันแพงเราค่อยขายอะไรแบบนี้ ตอนนี้เราสามารถปลูกถั่วได้แล้วนะ ของที่แพงที่สุดตอนนี้จะเป็นอ้อยนะครับ อ้อยเราซื้อได้หรือยัง ตอนนี้ซื้อได้แค่ปลูกได้แค่ข้าวสาลีนะครับ น้ำมันคาโนล่าแล้วก็ถั่ว อ้อยเนี่ยอยู่ตรงไหน โอ้อยู่ข้างล่างเลยเนาะ ปลดล็อกในอีก ห้าสิบแปด วันนะครับ ห้าสิบแปด วันในเกมนี่แหละ คิดว่านะ หรือเปล่า เดี๋ยวอีกหนึ่งนาทีเนี่ยปลดล็อกข้าวโพดนะครับ ไม่รู้ว่า ห้าสิบแปด วันในเกมหรือว่า ห้าสิบแปด วันคิดตามชีวิตจริงนะ เวลาจริงนะครับ ไอ้ที่ดินที่เราซื้อเพิ่มเนี่ยทำอะไรได้บ้าง อ๋อ ทำให้มันชัดเจนก็คือให้มันเป็นแปลงใช่ไหม กดไป เริ่มในการเคลียร์นะครับ เตรียมให้มันเป็นพื้นที่สำหรับเพาะปลูก โซนอื่นๆล่ะ ซื้อได้ปะ เราน่าจะทำได้ทั้งประเทศไทยหรือเปล่า แต่ก็ต้องเล่นปลดล็อกไปเรื่อยๆก่อน สามารถกดล็อกเพื่อปลดล็อกตอนนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู อ่า ถ้าเราจะปลดล็อกอ้อยใช่ไหม ตอนนี้อ้อยมันราคาแพงสุด อ้อยอยู่ไหนเอ่ย นี่กดปลดล็อกไป ใช้หกร้อยคะแนนนะครับ ตอนนี้เรามีสามร้อยสามสิบคะแนนนะ อ๋อ คือไม่ต้องรอเวลาก็ได้เนาะ ถ้าเรามีคะแนนถึงก็ปลดล็อกได้เลยนะครับ คะแนนอยู่ตรงเนี้ย ตรงดาวนะครับ คิดว่านะ เราสามารถลบบริษัทแล้วก็เล่นใหม่ได้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกตอนต้นคลิปเนาะว่าเกมของค่ายนี้เขาไม่มีเสียงนะครับ กดขายฟาร์มเหรอ นี้จะเป็นข้อมูลบริษัทเรานะ มีคะแนนสิ่งแวดล้อมด้วยนะ ใครที่ชอบเกมแนวนี้นะครับ ลองโหลดมาเล่นกันได้เนาะ แล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า